บ่เป็นหยังพี่อาทิตย์อยู่นั่นน่ะสวัสดีค่ะ แอนนี่ลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้พอดีเห็นน้องต้นน้ำโอ้ดำเด้นี่
<laughs>
เห็นเพิ่นกำลังอั่นนั่ง
กินข้าว กินของหวาน
มาฮอดแต่เว็นมื้อนี้นะ
แม่
ปกติก็แทบบ่เห็นกันเนาะนั่งอยู่กับแม่เพิ่นนะคะน่ะเฮ็ดอ้ามตามอยู่น่ะ
ทักทายแหน่
<coughs> น้องต้นน้ำก็น้องต้นบักฮุ่งจ้า
อืม
ต้นบักหุ่งน่าจะยังบ่ทันอาบน้ำ
ต้นบักหุ่งบ่ถึกน้ำ
ต้นบักหุ่งบ่มักอาบน้ำ
แต่ส่วนหลายเพิ่นก็ย่างมาหากันอยู่ดูอยู่เดะนี่เห็นดูอยู่มาหยอกเฮ้ยเบะปาก
อยู่นำกันเพราะบ่ค่อยมีไผคบ
อืมบ่แม่นเดี๋ยวต่อไปน่ะต้นน้ำก็สิบ่ได้คบลาวแล้ว
เป็นหยัง
เพราะว่าเปิดฤดูกาลใหม่ไม่ได้ดังค่ะ
เลาดัง
ไม่ดังเลย แต่ว่าเด็กน้อยจะเข้ามาใหม่แม่ปุ๊กลุกก็จะมีเด็กใหม่แม่ปุ๊กลุกก็จะไม่เล่นกับต้น่น้ำแล้ว
ใช เพราะยิ่งจะออดิชั่นเด็กใหม่เนาะ
มึงตายแท้มึงบักต้นมึง
โอ้ยแฮ่งสำบาย
เออ
อุปา
<chuckles> เฮ็ดส่ำพอเฮ็ดเนาะอะนะ <chuckles>
พูดที่นอกบ้านฝรั่งเศส
มีไม่รู้วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนแต่ว่าหนูมาถึงแล้วนะตอนแรกหนูมาถึงประมาณบ่ายสองร้อนเห็นแต่รถเวทีมาเวทีกำลังตั้งบัดนี้ครึ้มฝน
ร้อน ลังเราก็เอาไปเองจั่งซี้เลยบ่
ไม่อันนี้เป็นลังไอ้ลังอันเสื้อผ้าลังพวกของ FC เอาให้
อ๋อ ข องใช้ของใช้ตุ๊กตา <chuckles>
เพราะว่าในรถมันบ่มี
ตุ๊กตาออกจากลังไป
ตุ๊กตาตัวใหญ่น่ะอยู่ไสวะ
ตุ๊กตาตัวเล็กตัวจิ๋ว
ตุ๊กตาตัวใหญ่อยู่บนรถบัสตัวจิ๋วก็ยังอยู่ในลังอยู่ลังชุดอันนี้อัน
เนี่ยเพราะว่ามันแยกกันพ่อกับแม่ลูก
ซื้อไว้เพราะว่าในรถมันบ่มีหม้องนั่งอะนะอีกอย่างตุ๊กตามันเยอะของมันเยอะก็เอามาใส่ลังไว้ข้างหลังก็จะได้มีหม้องนอนข้างใน
แบ่เด้ครับ
แล้วอัน
แพ้แว่เด้
ฮะ
แพ้แว่
แล้วอันนั้นไปอยู่ไสอันข้าวบ้านนี่ไปอยู่ไสข้าวช่วงซ้อมอะ
ว่าจะไปหาห้องอยู่
เขาจะไปหาห้อง
เช่าห้องอยู่ใกล้ๆมีบ่บุ
<chuckles>
ก็ซื้อมาเตรียมไว้ขนของลงจากรถบัสด้วยอยู่บนรถบัสก็เยอะ
จัดแฟนบ้านพี่น้องของพี่แอนก็ขนลงมื้อวานนี่ตันหนึ่งอันมันจักเดือนล่ะตั้งแต่เราออกมาพู้นแต่เมษาพู้นบ่แม่นบ่
ช่วงที่เรากลับ
ปลายเมษา
รอบนั้นใช่ไหม
ใช่ก็มีแต่ซื้อของซื้อของก็มีหน่อยหนึ่งพวก
นี่คนดูแลเบาะนี่
ของใช้ ใช่
สุมินตา
แม่หวาน
บ่ได้เดะนั่นมีแนวกินต้องไปต้อนบ่ต้อนนี่เครียด
อืมแต่เขาเจ้าขยันน่ะนะเฮ็ดขยันเฮ็ดคัก
แม่น
สู้บ่ได้เลยเบิ่งเลาเฮ็ดงานแข็งแรงคัก
เอื้อยเลาก็ดีดีนะมีหยังก็บอก
อืม
13 14รถสิไปจอดอยู่บ้านพักให้ไปขนของ
อืม
เพิ่นก็เบิ่งเบาะให้
แต่เขาเจ้าก็ไปแต่มื้อวานนี้ แต่ไปสองคันเดะ มื้อวานมีคันนี้ เพราะว่าพี่แอนบอกคุณพ่อว่าให้ไปจอดหมู่เก้า เพราะว่าเด็กน้อยจะได้ขนของลงรถสิได้โล่งนะ ก็โล่งเขาเจ้าก็ขนลงหลายคน
ดีอยู่เมื่อวานได้พักเต็มที่ ได้พักไหม ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักทำความสะอาด
ทำความสะอาดพี่ได้ห้องหรือยัง
ยังเลย แต่มันแอบเต็มอยู่เดะ พี่แอนไปถามนะแอบเต็ม
บ่คือกูอยากนอนจั่งซี้วะ
แต่ถ้าบ่ซีเรียสก็ ถัดไปจากหอพี่เบิร์ดพี่โคกนั่นก็ดี ก็ห้องใหญ่
แต่เป็นร่มๆมากด้วย
แต่ก็เสียวเสียวอยู่พี่แอนว่าสิกางผ้าเดะนี่ เพราะว่าเราเล่นสว่างบ่ งานเจ้าภาพเนาะ
ตอนมาตอนแรกน่ะตอนบ่าย 2น่ะครึ้มครึ้มมากแบบมืดมาเลย
บ่
แต่พอกลับมาก็เสีย บ่มีหยังบ่มีฝน
แต่อยู่นี่เย็นอยู่ แต่อยู่หม้องโซนจั่งซั้นอ้าว แดดแอบแรงนะ
เห็นบอกว่าออกมาแต่เที่ยงเหรอ แล้วมาถึงนี่
ใช่ ตอนนี้กี่โมง
4 โมงมาถึงบ่าย
4 โมง
3
ก็แอบไกลนะ ออกเที่ยงตรง
ไกลไหม
ไม่รู้แต่นอนหลับ
ไกลหรือขับช้า หนูว่าน่าจะไม่ไกลนะ
ไกลบ่แม่ ก็บ่ไกลนะสารคามร้อยเอ็ด
ไกลเติบอยู่เดะล่ะร้อยอยู่เดะ
แต่ร้อยเอ็ดก็ปทุมรัฐแม่นบ่นี่ อำเภอหยังเกาะ ปทุมรัฐไหม
ปทุมราชครับ
อำเภอปทุมราชนี่ก็อำเภอหยังฮึก็สิ
ปทุมรัฐมันย้อนมาทางใดแม่ปลูก เจ้าเป็นคนร้อยเอ็ด
ปทุมราชมันติดพยัคฆ์ติดวาปีติดนาดูน
หนูก็ไปพักอยู่พยัคฆ์
ติด
แล้วก็มานี่
ของร้อยเอ็ดล่ะแต่มันมาติดสารคามหลาย
คันอยู่โซนทางนาดูนก็แอบไกลหน่อยหนึ่ง คันจากสารคามเนาะ สารคามนาดูนก็ไกล
ก็ต้องมาเลี้ยวแยกนาดูนล่ะมั้ง
อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้อง
มื้อแลงเนาะ อยู่ปทุมรัฐใกล้แล้วใกล้ปิดฤดูกาลแล้ว
สี่งานสุดท้าย ถ้าไม่นับงานนี้ก็เหลือสาม
สุดท้าย 10 12 พี่เสี่ยวเว้ย
อุดรเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันประวัติศาสตร์มันฝนตกเดี๋ยววันนั้น ก็ให้ได้เรียน
เออแต่ว่ามื้อนั้นคันสิเล่นก็เล่นได้เดะแต่ว่ามันหั้นฟ้ามันร้องเนาะ
แล้วก็เทื่
ลม
ออันนั้นอันนี้สิเฮ็ดแล้วเนาะ เพราะว่ามันฝนตกลงมาผ่าหลายรอบ
ก็เลยได้ยกเลิกไปเลื่อน
แต่ก็เทิงมันฝนตกมาผ่าคนอาจสิมาน้อยจั่งซี้เนาะ อันนี้อิหยังนี่
โหวตไง
โอ้ ก็ว่าอยู่
มาร้อยเอ็ดจะไปไหนก็ช่างจะเจอแต่โหวต
อืม เมืองเขาเจ้าเนาะ
ขอนแก่นล่ะ
ขอนแก่นพ้อแต่ไดโนเสาร์
แคนเอาดนตรีเอาเครื่องดนตรี
อ๋อแคน อุบลเด้เอ้า
เงียบกริบ
แม่มองเหมือน
เครื่องดนตรีอุบล มันก็ดันมันมีอยู่ติว่า
บ่มีดอก
อุบลมีหยังอุบลมีโป่ง
กาฬสินธุ์โปงลาง
กาฬสินธุ์ก็โปงลาง
โปงลางบักใหญ่หนึ่งบ้านแอนน่ะ อุบลก็มีแต่หมอลำเท่านั้นแหล้ว
สารคามกลองยาว
แม่นสารคามกลองยาว
ขอนแก่นแคน กาฬสินธุ์โปงลาง ร้อยเอ็ดโหด
มันก็มีส่ำนั้นล่ะ
นราธิวาส
นราธิวาส
ระเบิด
ระเบิด
คือจั่งอั่นออมแอมเนาะที่มักเว้าเนาะอยู่หม้องเก่าพี่แอนขอบคุณคุณแม่จากสงขลายะลาปัตตานีนะคะ ที่เอาของฝากมาฝากอิหยังของฝากลูกระเบิด <laughs>
โอ้มาโหลดยากกันโหลดคลิป
มื้อนี้เราสอดแจ้งเนาะน่าจะเริ่ม3 ทุ่ม
น่าจะ3 ทุ่ม ถ้าโหลดน่ะต้องเอาของผู้อื่นเปิด Wi-Fi มันจั่งเร็ว
เร็วอยู่มันต้องมันคลิปไปนำโหลดกัน
พี่เหมียวย่างจักรอบ พี่เหมียวย่างจักรอบแล้วน่ะ <laughs> แต่เห็นแต่พี่อยู่เทิงรถพี่เหมียวก็ประมาณ3รอบอะ
เดินจนตัวเล็กหมดแล้วน่ะ
เออ
ภาวนาว่าอั่นฝนอย่าฟ้าวตกเด้อหัวกะซับชุดเพชร
โอ้บ่ตกดอกแต่ว่าบรรยากาศคือเป็นตาขี้คร้านกางผ้านี่ล่ะ มันขี้คร้านเก็บแหม กางแล้วก็เก็บกางแล้วก็เก็บอยู่ผ้าแฮ่งผืนยาว
ถ้าไม่กางฝนตกมาก็โอ๊ยลำบากแม่น
แล่นเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่สบายมาอยู่เต็นท์แล้วก็สบายเนาะ
แม่นครับก็สะดวกขึ้นมา
ก็หนึ่งก็สะดวกสบายนิดหนึ่ง แต่คนเป็นตาหลายอยู่มื้อแลงน่ะ
ครึกครื้นอยู่นะ
ถึงงานมันก็หมอลำก็ห่างแล้วเนาะ
แทบจะไม่มีเลย
เดี๋ยวพี่แอนไปกางผ้า เอ้าพี่น้องแค่นี้ล่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
ครับอย่าลืมมาเจอกันนะ
มาหาน้องต้นน้ำให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าบ่ได้มาหาน้องโดนแล้วเห็นก็เลยพอดีมีโอกาสได้ย่างมาถ่าย
แต่ก็เห็นกันปกติแค่บ่ได้ถ่ายคลิป
เห็นกันแม่นแค่บ่ได้ถ่ายก็เห็นกันตลอด ทักทายตลอด นี่ล่ะพี่น้องก็
ยังอยู่อยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหน
ยังไม่ได้ไปไหน <laughs> ลงในคลิปช่องเจ้าของนั่นพี่น้องเพิ่นคิดฮอด
บ่ได้ลงเลย
พี่แอนไปกางผ้าก่อน
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปด้วยนะคะ